オプティックサンフラワー。
ครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับผม Lafaello ครับคอร์ Channel นะครับหลังจากที่มันมี mission พิเศษนั้นเพิ่มขึ้นมาชีวิตผมก็รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับดูมีเลือดแล้ว
交代だ。
นะครับ
任せておけ。
สองสาม part แรกมานี่แบบ คือแม่งไม่ไหวจริงๆอะ เลือดไม่นิดเดียวอะไปสู้อะไรบอสได้ ตอนนี้ฟาร์มมีเลือดมีอะไรน่าจะแบบพอมีลุ้นบ้างนะครับ แล้วผมก็แท็กอีมาแล้วด้วย ทีนี้แหละชีวิตเราน่าจะง่ายขึ้น น่าจะนะแค่น่าจะ เจอซีโร่ซะหน่อย เอ้ยเอ้ย มา เข้ามาไอ้พวกมินเนี่ยน เอ้ยดีมาก มันต้องกี่ตัวนะถึงจะได้ rank A เราจะมาล้างแค้น rank กันโอ๊ยอุ้ยไม่น่าเชื่อว่าฉันจะพลาด ไปเอา80ตัวน่าจะ80ตัวนะ rank A ไป โอเค เฮ้ยเอาเฮ้ยยังเหรอ อีก5ตัวโอ้ตายแสดงว่า90ตัวเอาเยอะไปหน่อยมั้งต้อง90ตัว ไป โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ 1 2 3 4 5 มันไม่ตายเว้ย โหไม่ตายช่างแม่งโดน F ไปแล้ว มันไม่ตายวะ เฮ้ยเรา แสดงว่าต้องใช้ X ถึงจะดีกว่า โอเคไปอึดจึดเอ้ยเดี๋ยวชิปไม่ได้ ลืมไปช่วงนี้ขาดแคลนชิปอยู่ ต้องสะสมชิปไปอัปเกรดตัว Excel ด้วยเราจะพลาดไม่ได้ ไปลดแรงฉันซะ
任せた。
เดี๋ยวก่อนก่อนเราเข้าพื้นที่เราต้องใช้พลังให้เต็มที่ก่อนครับ หนึ่งนัด สองนัด สามนัด โอเค ขึ้นแรงมาแล้ว โหพูดคำว่าแรงอย่างกับเล่น L เนี่ย ชืบเข้าไป ยังแล้วยังการเดินแบบนี้ นี่ไปยังเลยจบ ง่ายกว่า ยังไงก็แหลงเอ ไม่ตายให้มันรู้ไป เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อมันไม่ตาย มันไม่ตายอ่ะ โอ้ไม่เสียแต้มฟรีเลยฉัน ไปไม่เป็นไร รอบนี้ยังโอเคอยู่ จะโอเคหรือเปล่านะเรามาดูกัน ตึง ฮึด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 เฮ้ย กลางล่างกลางล่างกลาง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียวตกอุ้ย เสียวตกแต่ก็ยังไม่ตก ไป โอ้ยเกือบตก เฮ้ยเอาไม่ โคตรเชี่ยลื่นตก โอ้ไม่นะต้องรีทายงั้นเหรอ แล้วตรงนี้มันจะมีของให้เราเก็บไหมเนี่ย โอ้โหมีจริงด้วย แต่เสี่ยงตายมาก เสี่ยงตายไงก็ต้องเอาให้ได้ของชิ้นสองชิ้นก็สำคัญช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะโอเคมีตังถึง 1,500 แล้วอัปเกรด Excel ได้แล้วตอนนี้ ชาร์จพลังพลัง โอเค เราก็ยังอยู่แรงต่ำอยู่ดีช่วงนี้ เฮ้ยโอ้โหแดดทำไมจะตรงไปตาย ผมข้างล่างก็ไม่มีของให้เก็บ โอ้ย เฮ้ย มันจะเป็นอะไรวะเนี่ยจอย อย่างอีก <laughs> จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยไปอย่างนี้ก็ได้วะไม่ง้อหรอกโถ ไป ตกอันดับอีกปึ้งครับผมรอบนี้น่าเกลียดกว่ารอบแรกมาก เฮ้ยมันมาตัวเดียว มาไฟกันมา โอ้จะตายเองเนี่ยไฟกับมัน
任せた。了解。
อ้าว ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมไม่ตาย เพราะว่ามีอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ โอ้ตึ๊ด ขออนุญาตยืนเติมเลือดนิดนึงแล้วกันนะครับ มาโอเคพร้อมลุยแล้ว ฮึกึ่งเห็นแล้วหงุดหงิดลูกตามาก อย่าดื้อไอ้ลูกมังกร เอ้ยไม่ตายไม่ตายอึดอึดอึดเหลือเกิน ไม่ตาย มา แกแพ้ฉันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวว่าฉันจะแพ้เองวะเนี่ย เอ้ยโอ้โหกดทำเมื่อยนิ้วโป้งเลย โอเค เก็บของเก็บของเก็บของไปเข้าประตู โอ้โหน่าเกลียดมากไม่มีเลือดให้ด้วยเอาสิเห็นว่าแรงเราต่ำแม่งไม่ให้เลือดด้วย โห มาช่วย
X 聞こえる？
イレギュラーハンター？どうしてここに？
มา เล่นกับมันต่อ อีกสักนิดนึงก็ยังดี ผมจะไม่ยอมแพ้อยู่ตรงนี้ โอ้โหมันยิงลูกแก้วอะไรออกมาแล้ว ชิงโดนลูกแก้วเลยดีไหมเนี่ย โอ้โหไอ้ดอกทานตะวันเป็นตะไลเอ้ยโอ้ตายไม่อยากเชื่อเลยฉันพูดคำแบบนั้นออกมาแน่ชี้หน้าด่าแล้วมา ฉันชี้ต้องด่าแก เฮ้ยเลเซอร์โอ้ย เลเซอร์บรีม อุ้ย โอ้โหเดี๋ยว เนี่ยมันมาอีกแล้วไอ้ท่านี้เกลียดเกลียด เอ้ยอุ้ยไม่พ้นเว้ย ไม่พ้นอีกทีนึง ต้องตาย ฉันจะอะไรไปสู้กับแก ท่านี้ก็หลบไม่ได้อีกโอ้โห โอ้ยมาใครจะตายก่อนกัน ไอ้ขี้กองอ้าว มาตายด้วยกันซะเถอะ ในที่สุด รับไปซะไอ้ดอกทันตะวันอุ้ย สู้จนเหนื่อยเหนื่อยจนไม่มีแรงจะแคสเหนื่อยจนไม่มีแรงจะพูดเลยเรา วิ่ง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  Mission complete เยี่ยม อ๋อ พลังของซีโร่น่าสนใจมาก โอ้ เอ็กเกาะทอง เกาะเหลือง ชอบจริงๆ โอเคครับ ถึงเราจะสามารถเอาชนะบอสได้ skill ใหม่มาหรืออะไรยังไงก็ตามนะครับ เราจะยังไม่จบการต่อสู้ เอ้ย เรายังจะไม่จบ part นี้เพียงแค่นี้นะครับ เราจะเข้าเนื้อเรื่องสำหรับการสนทนาก่อนนะครับ แล้วก็จบ part บ้าชะมัด
X？
เอ็กเกิดอะไรขึ้น นี่ภารกิจก็จะเพิ่งเริ่มต้นเองนะ
どうしたの？まだ始まったばかりよ。
そうだ。
ก็จริงอยู่
また始まってしまった。
มันเริ่มอีกครั้งแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน
俺たちは一体いつまでこんな戦いを。
จุดจุดจุด
ひひ、
แค่คิดว่าจะต้องไปกวาดล้างแมฟเวอริกก็ทำให้มือฉันคันไปหมดแล้วเลยนะ
これからいっぱいイレギュラー退治できると思うと腕が鳴るね。
アクセル。
Excel
いや、エイリア。
ไม่ใช่
アクセルの言うことも間違ってない。
Excel อยู่ด้านขวา
こうしている間にも、
เราไม่มีเวลาพอที่จะมาเสียเวลากับเรื่องนี้นะ
イレギュラーたちは暴れているんだ。
แม้จะแค่พูดก็เถอะตอนนี้แมฟเวอริกกำลังก่อความไม่สงบอยู่
悩んでいる暇なんてないんだ。
โอเคครับ ก็นี่เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆสำหรับ part ต่อไปนะครับ เรามาดูกันครับว่าหลังจากที่ผมเริ่มปราบบอสได้แล้วตัวหนึ่งเนี่ย part ต่อๆไปชีวิตจะง่ายขึ้นไหมนะครับ เพราะเริ่มมี skill แล้ว โอเคครับ มันก็ to be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย